สวัสดีครับเจอกับเราอีกแล้วนะครับผมในช่องของป๊าป๋าตัวดำแฟมิลี่นะครับผม วันนี้เรามาพบกันรายรายการเดิมนะครับตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่หกแล้วนะครับทุกคน อี พี หกนะครับก็วันนี้เราจะมาทำแกงส้มกุ้ง ใส่ผักบุ้งนะครับอ่าแกงส้มกุ้งใส่ผักบุ้งวันนี้การของเราก็เป็นรายการหมามีเข้าครัวนะครับ
ช่วง ช่วง ช่วง
อ๋อจะเป็นช่วงหมามีเข้าครัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำของหมามีกันเลยดีกว่าครับอุปกรณ์ของเราก็จะมีผักบุ้งนะครับนี่นะครับแล้วก็กุ้งนะครับนี่เราปอกไว้เสร็จแล้วนะครับกุ้งนี่นะครับไอ้นี่นะครับแล้วก็เครื่องแกงนะครับเครื่องแกงมาจากนราธิวาสนะครับเครื่องแกงส้มเจ้านี้คือเข้มข้นนะครับ อร่อยมากนะครับเจ้านี้ก็กะปินะครับแค่นี้เองนะครับง่ายๆแล้วก็นี่นะครับมะนาวต่างนุษนะครับแล้วก็มนุษย์ต่างดาวนะครับแต่เราจะเพิ่มส้มขามเปียกไปนิดนึงนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ นี่นะครับส้มขามเปียก
เราก็ตักกาก อะไรเขาเรียก
ส้มขามเปียก
ส้มขามเปียกออกนะคะ
ครับหลังจากนั้นเราก็ใส่เครื่องแกงลงไปนะครับ
ใส่เครื่องแกงลงไปนะคะ ใส่เคยไปด้วยเล็กน้อย
เครื่องแกงเราผสมกับกะปิแล้วนะครับ คนให้มันเข้ากันนะครับกับน้ำให้เครื่องแกงมันละลายนะครับผม
รอให้เครื่อง แล้วก็ปิดฝานะคะรอให้น้ำแกงมันเดือด แล้วเราก็ใส่ผักบุ้งลงไปนะคะใส่ไปเลย
ก็ให้ผักบุ้งมันจมน้ำก่อนนะครับ กุ้งเราใส่สุดท้ายเลยนะครับกุ้ง
ใส่ทีหลังเลย
เพราะว่ากุ้งมันสุกแป๊บเดียวก็สุก
นะคะหนึ่งช้อน
เกลือหนึ่งช้อนนะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับ
น้ำตาลแว่น
เออน้ำตาลเวน
ใส่ไปเลย
น้ำตาลเวนหนึ่งเวนนะครับ
ก็ใส่ ผงนัวนิดนึงนะคะ เลย เรามาชิมดูนะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ชิมกับวักเลย โอเค ก็
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวเรา ใส่น้ำมะนาวเพิ่มไปอีกแล้วก็ใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ โอเค ใส่กุ้งลงไปเลย ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะที่เรา เตรียมไว้มีเม็ดหรือเปล่า
มะนาวสองลูกนะครับ เพราะว่าเราใส่ส้มขามเปียกไปแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ส้มขามเปียกมันจะมีรสชาติแบบเปรี้ยวๆหวานๆนะครับแล้วก็มะนาวมะนาวมันก็จะเปรี้ยวอย่างเดียว ใส่ปนกันแล้วก็รสชาติมันก็จะกลมกล่อมนะครับทุกคน
โอเคค่ะ โอเคค่ะ เราก็ ทำกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมกันว่าเดี๋ยวรสชาติเป็นยังไง เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาชิมอีกครั้งหนึ่งว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ อืม เปรี้ยวได้ที่เลย โอเค
ครับเราก็เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน นี่นะครับแกงส้มกุ้งของเรานะครับแกงส้มกุ้งนะครับ นี่นะครับไอ้หน้าตาหน้าหน้าตาน่าทานมากนะครับทุกคน เดี๋ยวเราลงมาชิมรสชาติกันดีกว่าว่ารสชาติที่หม่ามี้ทำจะออกมาเป็นยังไง
อืม
โอเคนะครับน้องฮาริต้าก็ยังกินเลยนะครับทุกคน
เอาเร็วเร็ว เอากุ้งด้วย เอากุ้งด้วย
เรามาลงชิมน้ำกันดูก่อนนะครับน้ำแกงส้มจะเป็นยังไง
อร่อย
เปรี้ยวนะครับเปรี้ยวหวาน
อร่อย
หวานเพราะว่า น้ำส้มน้ำส้มมะขามเปียกใช่ไหมอ่าหวานเพราะน้ำส้มมะขามเปียกนะครับทุกคน ก็เปรี้ยวมะนาวเปรี้ยวน้ำส้มมะขามเปียกแล้วก็รสชาติเนี่ยกลมกล่อมพอดีนะครับไม่เปรี้ยวเกินไปไม่หวานไม่หวานนะครับแล้วก็ อร่อยนะครับเดี๋ยวลองกินกับข้าวร้อนๆหน่อย ครับเรามาชิมรสชาติกันก่อนนะครับลูกชายชิมเลยอร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อย อืม อร่อยครับกินกับข้าวพอดีเลย แกงส้มรสชาติเปรี้ยวต้องมาก่อนนะครับ อร่อยมาก มาชิมรสชาติกุ้งกันดู
อืม
นี่นะครับกุ้ง กุ้งตัวใหญ่นะครับ
อืม
ไปเรื่อง
อืม อร่อยมากครับทุกคน
ไม่อร่อย
โอเคครับมามียังไงบ้างรสชาติ
ไม่อร่อย
อร่อยค่ะ
อืม ยับแบบไม่ต้องดูอะไรเลยครับตอนนี้
อร่อยเพราะว่าเป็นของชอบอยู่แล้วของโปรดอยู่แล้ว
อาหารจานโปรดนะครับ
แกงส้มกุ้ง จะทำเกือบ ทุกอาทิตย์ นะ เอาน้อง
ไม่อร่อย
เอาไม่อร่อย ไม่อร่อยเหรอลูก
ก็โอเคนะครับเดี๋ยวขอ อนุญาตไปกินข้าวก่อนตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับหิวก็โอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็คนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วก็ บอกลาทุกคน บ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบาย